สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้ครูแม่เหมียวอยู่กับทางคุณย่าของมานะเนาะ มาเอาซองมาให้เพิ่นเพื่อได้บอกบุญบอกกล่าวเนาะค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวก็อิ่มแล้วแซ่บแล้วนะคะ บรรยากาศวินๆ ยามมื้อเช้าเว้าให้ฟังหน่อยค่ะ
ยามตอนเช้า บรรยากาศมันนี่บ่
ค่ะ บรรยากาศนี่ล่ะ เย็น
ลม
ลม
ลงไปเลาะเถียงน่ะลมค่ะ
ค่ะ ลมพัดตึงเลยบ่ ตึงๆ เลยบ่
ลมพัดตึงๆ ยามมาแต่ละเทื่อนี่คลื่นมา แต่ว่าอันช่วงสายๆ นี่ก็บ่ปานใด ก็ยังมีลมอยู่
แดดฮ้อนคือกันเนาะ
แดดฮ้อน
ยามมื้อแลงสักประมาณ 5 โมงแลงนี่เริ่มแล้วบ่
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มหนาว
เพิ่งสองมื้อนี่ล่ะมีการลมนะ
ค่ะ ก็เตรียม อันย่าเตรียมอันทางวัดทางวานี่ไว้น้อยหลายส่ำใดล่ะคะ
อันประมาณอันแบบใดคะนี่
อันเตรียมวัดเตรียมงานที่จะทำบุญวันที่ 10 ธันวานี่นะคะ
เตรียมเป็นพวกอันถ้วยพวกชาม พวกโต๊ะพวกเตียง หรือหมายถึงว่าเงิน ค่ะ ที่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่บ่
ค่ะ เตรียมการไว้
เตรียมการ
แน่ ล้างถ้วยล้างจานไว้บ่
ค่ะ
พัฒนาสถานที่ไว้สิบ่คะ
ค่ะ พัฒนานี่หันพัฒนามาตลอด แต่ว่ามื้อวันเสาร์หน้าเนาะค่ะเนาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิเอาลูกบ้านลงไปเฮ็ดอีกเทื่อนึง
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่นี่เป็นวันที่ 8 เนาะ ที่ 8 10 ธันวาก็สิขนพวกโต๊ะพวกอีหยังลงไปเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นโรงทานก็สิหลายอย่างอยู่ดอกค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีลูกมีหลานมีไทบ้านเพิ่นมาร่วมกัน มาซอยกัน
ใกล้ๆ มื้อก็สิมีผู้แจ้งความจำนงมาอีกแล้วเนาะ
ค่ะ
ใกล้ๆ มื้อก็สิมีมาอีกดอก คุณครูก็ให้ก๋วยเตี๋ยว เมื่อกี้ซิมเบิ่งแล้วรสชาติเพิ่นดีก็เอาไว้ให้พ่อๆ แม่ๆ FC หรือว่าไทบ้านเพิ่นได้กินเนาะ ได้หิวเพื่อหิวข้าวเพื่อหยังมาก็ได้ซิมก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อีกหลายๆ อย่างที่ไว้ เดี๋ยวครูก็สิมาอีกหลายๆ เทื่ออยู่ดอกนะคะสิเอาข้าวมาไว้นำเพื่อย่าอยากนึ่งอยากเฮ็ดข้าวจี่บ่
ค่ะ
หรืออยากเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ดอก
ก็มื้อนั่นก็คือมื้อวันที่ 8 เนาะค่ะ
ค่ะ
วันที่ 8 ก็แบบว่าอันขนโต๊ะขนหยังลงไป วันที่ 9 ก็สิเตรียมของซื้อกับข้าวกับน้ำมาเตรียมไว้เนาะค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
สิเลี้ยงคนก็คือมื้อวันที่เช้าวัน 10 เทื่อเดียว
ค่ะ
วันที่ 10 นะคะ
อ๋อ ค่ะ วันที่
แล้วก็สิมีโรงทานก็คือถังไอติมถังหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นขนม
ค่ะ
อันหลานอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็สิเป็นขนม หมู่หนึ่งเพิ่นก็สิเป็นไอ้ก๋วยจั๊บ
ค่ะ
แล้วก็เป็นข้าวจี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำค่ะ
เป็นน้ำเนาะ ก็
ค่ะ
เดี๋ยวจั่งเบิ่งว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบใด เฮาก็ใกล้ๆ ฮอดมื้อ มันคิดว่าน่าสิมีคนมาเพิ่มเนาะ
ค่ะ
ทางพี่ทวนจากหยังก็จากบุรีรัมย์ เพิ่นก็สิเตรียมเป็นขนมมา เพราะว่าตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาน้ำมา เพิ่นผัดสิไปหาเที่ยวหาเล่นก่อน ก็เลยให้เพิ่นเปลี่ยนใจนะคะ เป็นขนมมาหยิบจับไปกินไปชิมได้นี่แหละเนาะค่ะ สะดวกสบายแบบนั้น ก็ดีใจใกล้มื้อมาเนาะ คือจั่งเร็วๆ
ค่ะ
เร็วๆ สักประมาณวันจันทร์วันอังคาร เดี๋ยวพ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นโอนตังมา ครูแม่เหมียวก็สิ แลกเป็นแบงก์ย่อยไว้เนาะ ให้มันงามๆ เนาะ เอามาปักมาเสียบไปแห่ไว้ ไว้ลุ้นนำกัน
ย่าก็สิ เตรียมต้นไว้ค่ะเดี๋ยวสิให้อันผู้เฒ่าเพิ่นมัดเอาเฟืองเฮ็ดต้นไว้ค่ะ
ค่ะ เตรียมต้นไว้
แม่นๆ ค่ะ เตรียมไว้ค่ะ
เตรียมต้นเตรียมไม้หรือเตรียมหยังก็ว่าไปเนาะ
เตรียมไม้เตรียมหยังไว้ถ้าเสียบ ค่ะ เงินหั่นล่ะค่ะ ไว้ถ้าแห่
เดี๋ยวคุณครูเอามาให้ดีกว่าเนาะ จั่งสิได้มีอันเพิ่นบ้าง เพิ่นจั่งสิได้เสียบ เพิ่นก็จั่งสิได้ม่วนเนาะ
ค่ะ
เนาะ คุณครูก็สิแลกมาดีกว่า เดี๋ยวมันก็สิมาอีกหลายๆ เทื่ออยู่ดอกนะคะ อาจจะมาตอนแลงหลังเลิกเรียนก็ได้ เพราะมีหมู่มาอยู่
ค่ะ
อันมุกวรพงษ์มันก็สิลงมาก็วันที่ 7 วันที่ 8 เดี๋ยวคุณครูติดแข่งวิชาการ ก็ยามแลงยามหยังเลิกเรียนก็ค่ำก็มาได้ดอก ก็สิมาเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่นำ ก็สิมา
ตื่นเต้นเด้อพี่น้อง ไทบ้านสวนก็ตื่นเต้น <laughs> ทุกคนบ่เคยมีแขกบ้านแขกเมืองมา เฮ็ดอันผ้าป่ามาบ้านสวนสวรรค์เนาะค่ะเนาะ ธรรมดาก็มีแต่ไทบ้านกันเอง ก็มันก็เป็นเงินบ่หลายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่นี่มีได้คุณครูเป็นสะพานบุญพาเฮ็ดก็ดีใจ ผู้ใดได้ยิน ค่ะ เขาก็ดีใจ
เสียง
ตื่นเต้นเมิดไทบ้านสวนค่ะ
ค่ะ ได้หน่อยได้หลายก็จั่งตื่มไป ค่ะ ในอนาคตก็ยังสิมีหลายขึ้นเนาะค่ะ ก็ลองเบิ่งให้
หามีพี่น้องเนาะ อยากเฮ็ดอยากสร้างบุญตั้งแต่ 5 บาท 10 บาท คันผู้ใดบ่มีก็ย่อมือเอา คือมานะเว้าหั่นล่ะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็เว้าดีๆ เนาะ เพิ่นว่าอันหยังก็ คันมาแล้วบ่พ้อมานะก็ให้ถ่ายรูปเอากับน้องปาล์มว่าซั่น <laughs> ว่าสิแวะไปสัมภาษณ์น้องปาล์มอยู่เด้ อยากให้คนรู้จักน้องปาล์ม อยากให้น้องปาล์มน่ะเริ่มหยังก็ เริ่มทำตัวให้มันเป็น ให้มีหยังก็ ให้เริ่มดังขึ้นแหน่จักหน่อยนะย่า ค่ะ อยากให้เพิ่น เพราะว่าในอนาคตนี่น้องปาล์มก็ต้องมีโอกาสไปหาอ้ายหาหยังเนาะ ให้เพิ่น
เป็นจั่งใด
กล้าแสดงออกขึ้นจักหน่อย
เพิ่นก็อยากขี้อายก็บ่กล้าแสดงออกปานใดดอกค่ะน้องปาล์ม
ค่ะ
คันสิมีกล้าแสดงออกแหน่จักหน่อยก็คือมีน้องพระพลอยน้อย คันเพิ่นมาอยู่นำพระพลอยน้อยก็อยู่กรุงเทพฯเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้อยู่นำ เพิ่นก็เลยบ่ได้อันนี้ เพิ่นก็สิมักอยู่แต่เฮือนเก็บโตเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำเวียกเฮือนเวียกซานเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
ว่าสิไปจอบ เห็นว่าเพิ่นวาดรูปอยู่บ่ ว่าสิไปจอบเอิ้นเพิ่นอยู่ดอก <laughs> เหมือนก็เห็น ที่จริงก็คันแม่นมีผู้ชวนคุยชวนเว้าเนาะ ย่ามีหมู่แหน่ก็สิเว้าเก่งอยู่ดอก
ก็สิเว้าเก่งอยู่
เพราะว่ามานะก็พาแสดงออกอยู่ เห็นเพิ่นอายเพิ่นก็ย่องน้องดีแท้ ย่องน้องจั่งซั้นจั่งซี้ดีแท้
มีหมู่ค่ะ มีแต่อยู่อันยามไปเรียนเนาะค่ะคุณครู ยามบ่ไปเรียนก็มาอยู่บ้านจั่งซี้ ก็บ่ออกไปเล่นไส ก็อยู่แต่ในเฮือน ย่างเล่นก็เล่นนำน้องน้ำขิงอันผู้เดียว
ค่ะ ย่าเว้าให้ฟังแหน่ว่า เห็นน้องมานะติดอันหยังก็สามดาวรุ่งอะนะ สามดาวรุ่งอะ
ค่ะ
ดีใจบ่
ดีใจ มานะเพิ่นดีใจกับ
เพิ่นโทรมาบ่
เพิ่นบ่โทรหาเด้ เพิ่นสิโทรหาแต่อาแคทเพิ่น แล้วก็อาผู้เพิ่น
ค่ะ
นำแม่นำย่านี่เพิ่นบ่ค่อยโทรหาดอก นอกจากเพิ่นสิอันคิดฮอดแฮงอีหลี คิดฮอดเด้อ แค่นี้ล่ะ มานะลาวบ่เว้าหลาย ก็บอกว่าแม่ก็คิดฮอดคือกัน ให้บักหลา
ดีใจหลายหั้นนะ
อยู่ดีมีแฮงก็แค่นั้น เพิ่นก็ว่าครับ เพิ่นก็ว่าแค่นั้นล่ะ แต่ว่าดีใจ ดีใจนำหลาน
ค่ะ ก็เป็นโอกาสเนาะ
ค่ะ
คนเฮามันบ่ได้มีโอกาสง่ายๆ ก็เลยเว้าอยู่ว่าในคลิปในหยังก็บอกเพิ่น แม่ส่งข้อความไปหาเพิ่นอยู่ว่า มีโอกาสแล้วก็ต้องใช้โอกาสเจ้าของให้ดีที่สุดเนาะ
ค่ะ
ว่าหลายๆ คนอยากได้โอกาสนั้น แต่ว่าบ่ได้โอกาส ในเมื่อเฮาได้แล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันดี
เพิ่นก็ป้อนนี่ให้เนาะ บอสก็ได้ เพิ่นก็บ่ปะบ่ถิ่มบักหล้าเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะบอส ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่ปะบ่ถิ่มบักหล้า
อันหลายๆ คนมีแต่ว่าอันแม่นก็บ่แพงจังซี้นะ ว่า เออ บ่ดันจักเทื่อ เห็นบ่ ก็คือจังซี้ล่ะ เพิ่นบ่ อันผู้ใหญ่เพิ่นบ่จำเป็นต้องเว้าต้องคุยเนาะ เพิ่นเฮ็ดโลด
เพิ่นก็เบิ่งของเพิ่นอยู่หั่นล่ะค่ะ
เป็นหยังเพิ่นสิบ่เบิ่งเนาะ คันซั้นก็บ่ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานเด้ แม่นบ่
ค่ะ
มาแต่ไกลเด้เนาะ เพิ่นไปแสดงอยู่ไสมื้อน่ะ อยู่ทางขอนแก่นบ่ หรืออยู่ไส
บ่ อยู่อัน
อุดร
บ่ค่ะ อยู่ <laughs> อีหยังกันนี่ อีหยังล่ะ สว่าง อีหยังล่ะนี่ ตลาด อ๋อ ตลาดอีหยังกันนี่ เนี่ยก็แฮงลืมเด้
จ้ะ
อันดงบักไฟบ่
บ่แม่น อันนั้นไปสมัคร แต่
โอ้ ไปสมัคร
ตอนที่เพิ่นมารับอยู่บ้านนั่น แม่จำได้ว่าเพิ่นแสดงอยู่ขอนแก่นหรืออยู่ไสพุ้นเด้ ขึ้นรถมา
โอ้ ตอนนั้นย่าบ่จื่อแล้วล่ะค่ะ
ขึ้นรถมา อันหลังจากที่เพิ่นไปสมัครดงบักไฟแล้วตอนนั้นนะ เพิ่นขึ้นรถมาแล้วมาหาอยู่เฮือนนี่เด้ ก็มาเฮือนแล้วมาเห็นอันแบงก์กาโม่ มากินก๋วยเตี๋ยวร้านป้ายุ่นนี่
ค่ะ
มื้อนี้คุณครูแม่แมวก็ได้พิสูจน์อันก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะนะคะ แซ่บแล้ว มื้อนี้ฮู้จักแล้วว่าเป็นแบบใด หลายๆ คนก็แซวอยู่ว่าครูแม่เหมียวบ่ได้กินจักเทื่อ
ค่ะ
<laughs> ก็ดีใจนำเพิ่น เห็นพัฒนาการเนาะย่าเนาะ
ค่ะ
ย่าสิฝากหลานไว้กับพ่อๆ แม่ FC บ่ อ่ะ ฝากซะ
ก็ฝากแหน่เด้อ ฝากบักหล้าน้อย คือเก่านี่เด้อค่ะเด้อ
ให้ฮักให้แพง
ให้ฮักเนาะ ให้แพง อีตนสงสารแน่ค่ะ
เนาะ
ฮักบักหล้าโดยที่บักหล้าเป็นเด้อค่ะเด้อ คำผิดพลาดเพิ่นอันใดก็บอกเพิ่น เตือนเพิ่น เพิ่นก็สิได้ปรับปรุงเนาะ อันใดก็ได้ อันจักสิเว้าหยังอีกละย่าก็ได้
ค่ะ
ฝากขอบคุณหลายๆ แค่นี้แหละค่ะ จั่งใดเว้าบ่เป็น
มันก็ใส่คำขอบคุณเนาะย่าเนาะบางทีเฮากับวิถีชีวิตของเฮามันกำลังเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่กี้ผัดอยู่ลำบากเนาะ
ค่ะ
อยู่มามื้อหนึ่งคล้ายๆ ว่าได้โอกาสได้หลายอย่าง ความฮักความแพงของพ่อๆ แม่ FC ให้ต่อมานะเนาะ มานะก็คือลูก คือลูกคือหลานของยาย
ค่ะ
ของย่าแบบนี้เนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป สิ่งเดียวที่เฮาจะตอบแทนได้ก็คือสร้างสรรค์ผลงานให้ดี
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ ก็เป็นคนดี เป็นที่ฮักที่แพง อย่าลืมบุญลืมคุณเนาะ คนที่มี
ค่ะ ก็พยายามสอนเพิ่นแบบนั้นคือกัน ผู้ใดเพิ่นให้บักหล้าดึงเพิ่นไปก็อย่าลืมบุญคุณเพิ่นเด้อ
ค่ะ
เพิ่นบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
ค่ะ
ผู้สองก็คือแม่ๆ FC ที่คอยสนับสนุนบักหล้า
ค่ะ
ผู้ที่มีอยู่มีกินอยู่นี่ก็แม่นแม่ๆ พ่อๆ
ค่ะ
คอยให้เงินให้พวงมาลัย
แม่นค่ะ
จั่งได้มีรถขี่ มีดิน อันมาถมดินถมบ้าน
ค่ะ
บาดที่นี่เพิ่นก็เว้าว่าอยากเก็บเฮ็ดอันโครงหลังคาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ยังบ่พร้อม แต่ว่าเพิ่นก็เว้าไว้อยู่ดอกว่าหลังจากวันเกิดเพิ่น เพิ่นอยากยกมุงโครงหลังคา คอยหาเอาแม่ นิดๆ หน่อยๆ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น เพิ่นว่า
คันได้โครงแล้วมันก็สิแล้วค่ะ
ค่ะ
คันเฮาบ่สร้างมันก็บ่แล้ว
เพิ่นก็บ่เฮ็ดหลังใหญ่ดอกค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดส่ำพอเพิ่นได้อยู่ พอเพิ่นเฮ็ดแล้ว ส่ำแฮงเพิ่นสิหาได้เนาะ แนวเพิ่นก็ หาผู้เดียวซะ เอาผู้อื่นกะจั่งพ่อจั่งแม่จั่งอาเขาก็หาใส่ส่วนแบบครอบครัว จั่งอื่นเนาะค่ะ บ่พอสิได้สร้าง
แต่พอแต่ได้กินเนาะ
พอแต่ได้กิน บ่พอสิได้สร้างเฮือนสร้างซานค่ะ
ก็สิได้อยู่นำเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> เนาะย่าเนาะ ให้กำลังใจย่าเนาะ ให้กำลังใจ แล้วก็ให้กำลังใจมานะเด้อ สู้ สู้เท่านั้น
สู้เท่านั้นค่ะ บ่สู้ก็อยู่บ่ได้
ค่ะ เอาแล้วพ้อกันใหม่เนาะค่ะ นี่คือคำสัมภาษณ์ บทสัมภาษณ์ของครูเหมียวกับคุณย่าเนาะ ที่บอกบุญนำ เว้าถึงลูกๆหลานๆ ด้วยความภูมิใจ
ผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญนำอันบ้านสวนสวรรค์อันกับย่ามานะก็ฝากครูแม่เหมียวมาเฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อ
ถามรายละเอียดหยังไว้ใต้คลิปก็ได้ เดี๋ยวคุณครูแม่เหมียวมาตอบ แล้วก็เดี๋ยวโอนเงินกันมาเนาะค่ะ
สิเอาเป็นสะพานบุญ พาของเงินทุกบาททุกสลึงของพ่อแม่ที่เอามานั่น สิเอาไปเฮ็ดนำศาลา สิเฮ็ดนำวัดนำวา ให้เป็นเกิดประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ให้เกิดเป็นบุญเป็นทานนำกันนี่ล่ะค่ะ
ค่ะเนาะ
บุญได้ร่วมกันจั่งได้มาเด้อค่ะเด้อคันบ่แม่นมีบุญร่วมกันก็คือสิบ่ได้มาสร้างมาเฮ็ดอัน
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
อยู่อันวัดบ้านสวนสวรรค์ค่ะดีใจหลาย
ค่ะ
ย่าก็ได้จักสิมีแต่คำอีหยัง
ค่ะ
มีแต่คำขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแทนไทบ้านสวนทุกคนพร้อมค่ะ
ค่ะเนาะ
ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ